ฮัลโหลค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาอยู่กับก๋วยจั๊บญวนคุณแดงค่ะ ที่ถนนพระอาทิตย์นะคะ จริงๆแล้วอ่ะทุกๆคนอ่ะถ้าได้เห็นก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละ เป็นร้านที่เปิดมานานแล้วนะคะ เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนเลย รวมถึงเบลด้วย ซึ่งมากินตั้งแต่สมัยเรียน แล้วเราก็เห็นว่าหลังช่วงโควิดเนี่ยมันหยุดไปนานแล้วเนาะ เราก็เลยอยากพาทุกคนนะคะกลับมาในย่านถนนข้าวสารถนนพระอาทิตย์กันอีกครั้ง โดยมาหาของกินในร้านที่คุ้นเคยค่ะ
ไป
ไปกันเลยค่ะ OhBelleStory นะคะ ไปนี่นี่เหรอ
ในนี้มีทุกอย่างเลยค่ะก๋วยจั๊บญวนก็ธรรมดาใส่ทุกอย่างนะคะธรรมดา
ค่ะ
ธรรมดาไข่ตอกพิเศษพิเศษไข่ตอก
เรา
หมูยอลวกจิ้มมีสองแบบ เนื้อหมูพริกไทยดำเนื้อหมูเปิดเอ็นพริกไทยดำสองตัวจะรวมเป็นยำนะครับแล้วปอกเปี๊ยะอร่อยมาก
อ๋อ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ออเดิร์ฟของเรามาแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นปอเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ็นหมูยอนะคะ เอ็นหมูยอ เสียงลมอาจจะดังนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เรานั่งใกล้พัดลมมากเลยอะนะคะ ใกล้พัดลมเครื่องเบลเลอร์ มาชิมอะไรก่อน เอาเป็นปอเปี๊ยะก่อนละกัน ปอเปี๊ยะของที่นี่นะคะเขาดีมากเลย ก็จะมีเหมือนทั่วไปเนี่ยแหละกะหล่ำเห็ดหอม ดูน้ำจิ้ม อืม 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 อร่อยเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม กรอบ หอม พริกไทย หอมเห็ดหอม คือดีอะค่ะ อืม อร่อยเหมือนเดิม คืออยากให้ทุกคนต้องมาลอง เวลามาส่วนใหญ่อะ ที่จะไม่ค่อยพลาดเลยก็จะเป็นปอเปี๊ยะ ส่วนโอก็จะชอบเป็นตัวเอ็นหมูยอ นี่เอ็นหมูยอ กับน้ำจิ้ม แซ่บๆ แบบนี้เลย เราก็จิ้มใหม่ แล้วก็กิน อืม เอ็นกรึบๆ แล้วก็น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นิดๆ กำลังดีค่ะ อืม เข้ากันมาก หมูยอของที่เนี่ยเขาเด็ดนะ ถ้าใครมากินอะค่ะ ก็อยากให้ลอง อืม เราควรต่อเนื่องเลยไหมคะ เพราะเดี๋ยวเส้นมันจะอืดเนาะ อันนี้คือก๋วยจั๊บญวน อันนี้คือพิเศษไข่ตอก ไข่ตอกยังไง นี่ค่ะ ไข่ตอก เป็นไข่แดงๆอย่างนี้เลย อันนี้คือไข่ตอกนะคะ โรยมาด้วยหอมเจียว ต้นหอม คือเครื่องเขาเยอะมากเลยนะคะ มีลูกชิ้น มีเห็ดหอมกับน้ำซุปที่บอกว่าเข้ากันดีมาก ข้อควรระวังในการมากินที่นี่คือ ร้อนมาก เน้นย้ำว่าร้อนมาก ทุกคนต้องเป่าดีๆก่อนนะ เบลเคยมากินครั้งแรกนี่คือแบบลิ้นพองไปเลยอะ คือถ้าแบบไม่เป่านี่คือแบบทานไม่อร่อยเลยนะ ซึ่งจริงๆของเขาอะอร่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นอะเราต้องเป่า เป่าแบบนานๆเลยอะ ถ้าไม่อยากเป่านานๆก็นั่งใกล้พัดลมอย่างเราวันนี้ค่ะ เส้นของเขาเหนียวนุ่ม หนานุ่ม อืม เป่าเยอะๆ อืม คือจริงๆเรากินแบบไม่ต้องปรุงก็ได้นะ รสชาติเขามาแบบกลมกล่อมอร่อยแล้ว อร่อยเลยอ๋อเราสามารถซื้อของสั่งหอมเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครทานชอบทานหอมเจียว เพราะมันจะช่วยเพิ่ม texture ในความกรุบกรอบในการกินแบบก๋วยจั๊บญวนอ่ะ แล้วอยากได้ความกรุบกรอบอ่ะ เราควรสั่งหอมเจียวเพิ่ม จริงๆเบลลืมสั่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสั่งเพิ่ม อืม นี่หอมเจียวสั่งเพิ่มได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากทาน เอออันนี้น่าจะอยู่ที่ถ้วยละสิบบาทเนาะอืมถ้าใครอยากได้สั่งเพิ่มมา แล้ววิธีการกินแล้วก็คือ โรยมันไปอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราคลุกไปหมดอ่ะ มันจะนิ่ม เพราะฉะนั้นอ่ะ เราก็เลยจะกินแบบนี้ ถ้าเป็นเบลนะ เบลก็จะกินแบบนี้เลย มันจะได้ความโอ้ ความกรอบ อืม กรอบ อร่อย ไว้มาลองกินกันดูนะคะ เขากลับมาเปิดแล้ว ยังเป็นทางการ ร้านนี้เอาจริงๆแล้วอ่ะ ดังในแบบเขาเรียกว่า tourist มากเลยนะ ก็คือต่างชาติอ่ะ ถ้าใครได้มาเที่ยวอ่ะ แถวถนนข้าวสารถนนพระอาทิตย์อ่ะ ต้องได้มาที่นี่แน่นอน เพราะว่าเป็นร้านดัง เพราะฉะนั้นอ่ะ เราด้วยกันเองอะค่ะ อยากให้มาลองนะคะ ที่ถนนพระอาทิตย์กับร้านก๋วยจั๊บญวนคุณแดง อืม ในขณะที่เรากินอยู่ตอนนี้นะ ก็มีคนญี่ปุ่นมานั่งกินอยู่ข้างหลังเรา
เกาหลี
เกาหลี ก็มานั่งกินอยู่ข้างหลังเรา เขายังบอกว่าอร่อยเลย
รู้ได้ไงวะ
เอาฟังออก
ฟังภาษาเกาหลีออก
เออ แต่บอกว่าเป็นญี่ปุ่น ฟังภาษาเกาหลีออก แต่บอกว่าเป็นญี่ปุ่น นี่ นี่คือวิธีกินของเบลจริง ๆ เลยนะ กินอย่างนี้ อ้าว
ทุกค
อืม อร่อย ไม่ทุกคำ ทุกคำไม่ได้ ให้ดูอะไร อยากรู้หมูยอร้านนี้อร่อย ไม่อร่อยแค่ไหน ดูสต็อกด้านหลังค่ะทุกคน ดูสต็อกหมูยอเขาดิ มันเยอะมากเลยนะ คือบางคนมาสั่งแค่หมูยอกลับบ้านยังมีอ่ะ บอกเลย มาแล้วสลัดลอยแก้ว แบบสวยๆเลย จะบอกว่า first time first time สำหรับขนมหวานที่นี่และ อะไรนะ สละลอยแก้วปกติไม่เคยกิน
เอาครับเอาเก๊กฮวยเก๊กฮวยน้ำแข็งสอง
อืม
ำหวานแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เปรี้ยว เย็น ข้างในด้วยความที่เขาควานเม็ด โอ้ยน้ำตาไหล แล้วเขาควานเม็ด แล้วน้ำแข็งอ่ะมันเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วพอกัดไปอ่ะมันเย็นแบบอื้อเลย หวานหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวนิดเดียวไม่ได้เปรี้ยวเยอะ แต่ด้วยความที่มันเจอกับความเย็นอ่ะจี๊ดเลย อืมสำหรับคนไม่เคยอย่างเดียวนะ โอเคโอ
นี่ครับ อืม เฮ้ยอร่อย อร่อย อร่อย อร่อย
ชื่ออะไรไหม มันเย็นเมื่อกี้มันเย็น
หวานเปรี้ยวเย็นเออ
เออ
อร่อย อร่อย
โอ้มันล้าง
ใครชอบกินสลัดร้อยแก้วผมว่านี่ผ่าน ผมชอบกินสลัดอยู่แล้วด้วย อร่อยครับ
ล้างปากได้ดีนะเบลว่า
อืม ร้านนี้ครับ ชื่อร้านอะไรนะ
ก๋วยจั๊บญวนคุณแดงค่ะ
ก๋วยจั๊บญวนคุณแดงครับ ก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะอ่ะเก้าโมงเช้าถึงสอง
เปิด สามทุ่ม
เอาสามทุ่ม นะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะฮะ ก็ร้านก๋วยจั๊บญวนคุณแดงอยู่แถวถนนพระอาทิตย์นะครับ คือเนี่ยตรงนี้คือถนนพระอาทิตย์เลย ถ้าเกิดหันหน้าออกจากร้านด้านขวามือคือท่าพระอาทิตย์ ด้านซ้ายมือก็คือสะพานพระปิ่นเกล้า มาง่ายแหละ search ใน Google ก็เจอราคาก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็
อืม
อร่อยด้วยร้านนี้เก่าแก่ แล้วก็เป็นร้านที่ผมว่า tourist เนี่ยมาลงเยอะมาก ถ้าเกิดในช่วงก่อนโควิดนะนะ แล้วในโควิดก็อาจจะนักท่องเที่ยวอาจจะหายไปเยอะพอสมควรเลยนะ ก็ฝากร้านนี้ไว้ ใครว่างๆก็มาลองดูสำหรับใครที่ชอบก๋วยจั๊บญวนนะครับ แต่เน้นย้ำเลยนะว่าก๋วยจั๊บญวนที่นี่ร้อนมาก มาถึงแล้วอย่าเพิ่งกินนะฮะ เป่าให้แห้งก่อน ไม่ใช่เป่าให้แห้งเป่าให้หายร้อนก่อน
เป่าให้แห้ง
เป่าให้แห้งก่อน บางทีไม่ต้องกิน นะครับ ก็ฝากด้วยละกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป
กดไลค์กดแชร์ที่ช่องอะไรคะ
OhBelleStory ครับเจอกัน
โอเคค่ะ
นะฮะ บ๊ายบาย
ไปนะคะบ๊ายบาย
ฝากกัน เจอกัน